คือก่อนหน้านั้นรู้ตัวว่ามีปัญหาแต่เราไม่รู้จะแก้ปัญหานั้นยังไงพอได้รับการโค้ชปรากฏว่ามันได้ถูกย้อนกลับไปนึกถึงปัญหาที่เราอ่ะบางครั้งลืมไปแล้วด้วยซ้ำไปว่าเนี่ยมันคือปมในใจของเราจริงๆแล้วทำให้รู้สึกว่าอาการบางอย่างมันหายไปเช่นปวดหัวหายไปหายไปแบบหายไปทันที พี่ชื่อตุ๊กตานะคะอายุ40 ปลายๆละ <laughs> แล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางค่ะเป็นผู้ผลิตเครื่องสำอางแล้วก็พัฒนาสูตรเป็นที่ปรึกษาให้กับโรงงานผลิตเครื่องสำอางต่างๆค่ะ คือพี่ต้องบอกก่อนว่าพี่อยู่ในแวดวงของโค้ชมาค่อนข้างเยอะนะคะคำว่าโค้ชในความหมายของพี่คือคนที่ช่วยปลดล็อกแต่ปลดล็อกด้วยการตั้งคำถามให้เราตอบเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาของโค้ชคือออกมาจากตัวเราโค้ชไม่ชี้นำทางโค้ชไม่บอกทางโค้ชจะเป็นคนตั้งคำถามเพื่อปลดล็อกนี่คือสิ่งที่พี่เข้าใจคำว่าโค้ช มาด้วยปัญหาจริงๆแล้วมันด้วยความบังเอิญนะมันด้วยความบังเอิญก็คือจากการที่ได้ซูมกันแล้วก็รู้สึกว่าคุยแลกเปลี่ยนเรื่องความสัมพันธ์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่รู้สึกว่าอยู่ๆมันอึ้งมันจุกมันพูดไม่ออกก็เลยนิ่งไปในการซูมครั้งนั้นในการคุยครั้งนั้นก็เลยทำให้รู้สึกว่าอยากคุยต่อว่าจริงๆแล้วพี่มีปัญหาอะไรข้างใน พี่รู้เลยว่าคือก่อนหน้านั้นรู้ตัวว่ามีปัญหาแต่เราไม่รู้จะแก้ปัญหานั้นยังไงพอได้รับการโค้ชปรากฏว่ามันได้ถูกย้อนกลับไปนึกถึงปัญหาที่เราอ่ะบางครั้งลืมไปแล้วด้วยซ้ำไปว่าเนี่ยมันคือปมในใจของเราจริงๆแล้วทำให้รู้สึกว่าอาการบางอย่างมันหายไปเช่นปวดหัวหายไปหายไปแบบหายไปทันทีความกังวลความกลัวในบางอย่างมันหายไปแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันถัดมามันมีแต่เรื่องราวดีๆ มีงานเข้ามามีเงินเข้ามามีไอเดียดีๆเกิดขึ้นค่ะ ประทับใจว่าเขาทำได้ยังไงอ่ะ <laughs> ก็พากลับย้อนกลับไปซึ่งตัวพี่เองยังไม่รู้เลยนะตัวพี่เองยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาจริงๆโดยเฉพาะวันเนี้ยที่โค้ชเนี่ยคือ มันรู้สึกโค้ชเป็นมากกว่าโค้ชอ่ะโค้ชจริงใจแล้วโค้ชแบบให้ความสำคัญกับพี่ให้ความสำคัญกับคนตรงหน้าอย่างที่โค้ชบอกว่าเราอยู่กับปัจจุบันอยู่กับคนตรงหน้าแล้วเราจะได้ใจ แล้วก็โค้ชนั้นได้ใจไปจริงๆค่ะ คือพี่อ่ะด้วยวัยพี่ด้วยคนที่พี่อยู่ต้องบอกว่าด้วยคนที่พี่รู้จักรอบๆข้างนะคะมีปัญหาทั้งนั้นแหละค่ะแล้วพี่เป็นคนที่จะบอกว่าก็อ่านคนออกในระดับหนึ่งนะแต่พี่ไม่ได้เรียนโค้ชมาเพราะฉะนั้นพี่รู้แล้วว่าใครที่จะช่วยคนที่พี่รู้จักแก้ปัญหาได้ใครที่จะทำให้ เพื่อนพี่น้องพี่หรือ ป้ากับแม่พี่หรือใครๆก็แล้วแต่ที่มีความทุกข์อ่ะก็ต้องมาตรงเนี้ยมาเพื่อปลดล็อกอ่ะปลดล็อกแล้ว ที่อยากช่วยคนอ่ะช่วยคนยังไงในเมื่อเรายังช่วยมาเองไม่ได้ก็ต้องมีโค้ชมาช่วยอยู่แล้วก็คือนั่นก็คือเป็นคำตอบที่ต้องพามาหาโค้ชนันอยู่แล้วแนะนำแน่นอนค่ะ